ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้านาอา ชาวบาร์เบอร์สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็จะมาขึ้นทรงมาตัดทรงนักเรียนด้วยการรองเบอร์ รองเบอร์สองข้างบนครับ วันนี้เราจะตัดข้างบนก่อน โดยใช้ฟันรองเบอร์สองเลยนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ใส่ฟันรองไถปืดปืดเลยครับข้างบนครับ ไถระหว่าง กลางหัวไปด้านหลังนะครับ อย่าไถจากด้านหน้าไปนะครับ มันจะไม่งั้นมันจะแหว่งมันจะเป็น skinhead นะครับ เพราะต้องไว้ผมด้านหน้าให้กับ นักเรียนเราด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้หวีใหญ่รองเหมือนลอย ลอยหวีนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วนาง มือขวาที่เราจับหวีนะครับ มือซ้ายที่เราจับหวีใช้นิ้วนางแตะ ศีรษะลูกค้าไว้ด้วยนะครับ แตะหัวลูกค้าไว้ครับ กันว่าหลุด หวีหรือว่า ปัตเตอร์เลียนตกหวีผมก็จะแหว่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็นี่ครับ พอข้างบนได้แล้วเราก็มาเอาด้านข้างนะครับ ไถ วางหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลงไปนะครับ วางหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลงไปให้เต็มหนังหัวลูกค้าเลยแล้วก็ ยก ยกท้ายหรือว่ายกตูดปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึงแล้วก็ไถนะครับ อย่าไปไถแบบจิกๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเจ็บหนังหัวนะครับ เพราะ ปัตเตอร์เลียนบางตัวก็ปลายแหลมครับฟันตรงปลายจะคมครับ ก็ดูตามในคลิปเลยนะครับ ส่วนขอบดำๆที่ว่าเป็นกะลาครอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังครับ ไถ นี่นะปื๊ดขึ้นไปแบบนี้นะครับ เอาให้ ตรงไหนไม่เอี่ยมไม่เกลี้ยงไม่เนียนก็เดี๋ยวก็มาเก็บทีหลังได้ครับ แต่บางคนบางท่านก็ จะเอา ให้ เกลี้ยงให้เอี่ยมเนียนขึ้นไปทีเดียวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ เราก็ เป็นการทำให้ดูนะครับ การตัดทรงนักเรียน แล้วเนี่ยครับ เอาแง่ด้านใดด้านหนึ่งของปัตเตอร์เลียนไถเลาะขอบ ตั้งแต่หางคิ้วขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ลงให้เต็มหน้านะครับ ถ้าลงเต็มหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกะลาครอบแล้วมันจะเก็บขอบยากครับ เอาแง่ สมมุติว่าเราตัด ลูกค้าข้างขวาใช่ไหมครับ เราก็เอาแง่ปัตเตอร์เลียน ข้างซ้ายครับลง เอาแง่ปัตเตอร์เลียนข้างซ้ายลง ถ้าตัดข้างซ้ายก็เอาแง่ปัตเตอร์เลียนข้างขวาลงนะครับ ประมาณสักครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนครับ เหมือนคลิปเมื่อวานที่ว่าผม ทำให้ดูที่ว่าสะบัดข้อมือตัดรองทรงนะครับ เมื่อวานนี้จะคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับ ตะแคงปัตเตอร์เลียนข้างใดข้างหนึ่ง ในเวลาตัดทรงนักเรียนก็ต้องดูนะครับว่าเนี่ยถ้า เราวางเราวางหน้าปัตเตอร์เลียนลงไปเต็มหน้าแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราไถดันขึ้นไปมันก็จะไม่ผมก็จะกินผมไม่เอี่ยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้ยก ยกท้ายปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึงแล้วก็ยูขึ้นไปครับ อย่าไปใส่ไปใส่แบบดันจิกๆปลายปัตเตอร์เลียนลงนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเจ็บหนังศีรษะครับ โดยเฉพาะตรงต้นคอเพราะหนังตรงต้นคอจะย่นใช่ไหมครับ ต้องให้ลูกค้าก้มให้หนังตึงๆนะครับ นี่ตอนนี้ก็มาเก็บมาเก็บขอบด้วยหวีเล็กครับ เก็บขอบด้วยหวีเล็ก ดูตามในคลิปเลยนะครับ เนี่ยเก็บขอบด้วยหวีเล็กครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ช่วงเก็บขอบ เพราะว่ามันจะ มือใหม่ก็ต้องใจเย็นนะครับทำเร็วไม่ได้ครับนี่เก็บใช้หวีบางหรือว่าหวีเล็กครับ เก็บขอบ อาการที่เป็นกะลาครอบก็จะไม่มีครับนี่ ดูตามคลิปเลยนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็มือใหม่ก็ต้อง ปลอดภัยนะครับ เอาฟันเบอร์หนึ่งรองฟันไว้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ฟันก็ไม่ได้ปรับไม่ได้แล้ว ผมไม่ค่อยได้ปรับฟันครับ ส่วนมากจะใช้ฟันแบบจากโรงงานที่เขาทำมา คันโยกไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ตัด skin fade เท่าไหร่ skin fade นะครับ คนที่เก่งแล้วก็ผ่านนะครับ เอาไว้สำหรับ เป็นแนวทางของมือใหม่ ที่ว่ายังไม่เก่งหรือว่าเพิ่งเริ่ม ฝึกเรียนหัดตัดผมนะครับ เนี่ยจากกะลาครอบแม้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะแบบขาวนวลกลืนแล้วใช่ไหมครับ เริ่มขาวนวลกลืนแล้ว ก็ขอโทษขออภัยนะครับ มีเสียงวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ มีเสียง ลูกค้าที่มานั่งรอคิวครับ
มานั่งแป๊บนะครับ
ก็ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ตัดไปด้วย แล้วก็มีลูกค้า
โทรศัพท์มีกล้องด้วย
ลูกค้ามานั่งรอก็คุยคุย ลูกค้าก็คุยด้วยก็เลยมีเสียง
ร้อนมากแค่นี้
เล็ดลอดเข้ามานะครับ
หน้าหนาวมันไม่หนาวซะแล้วเนาะ
จะไม่ค่อยมีหน้าหนาวแล้ว
กลางคืนเย็นกลางวันร้อน
มีเสียงไอเสียงจามพร้อม
หน้านี้ยังร้อนขนาดนี้เนาะ
อืม
ไปดูหน้าร้อนนะ
แล้วเดือนสี่เดือนห้ามันจะร้อนขนาดไหน
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ การตัดทรงนักเรียน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ขอโทษขออภัยนะครับ ถ่ายไม่เต็มจอ ครับ